ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ งานสวดพระอภิธรรมศพนะครับ คุณเจเลผู้ทองนะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของนักร้องเพลงเจ้าพ่อเพลงหวานนะครับ นั่นก็คือสันติ ดวงสว่างนะครับ ที่วัดมูลจินดารามนะครับของ 5 อำเภอธัญบุรีจังหวัด ปทุมธานีนะครับ คืนนี้ก็เป็นคืนวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 นะครับ ก็จะมีการสวดพระอภิธรรมศพไปถึงวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 8 แล้วก็วันที่ 9 ก็จะมีการเคลื่อนศพนะครับ ไปที่อำเภอสากเหล็กนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ เพื่อที่จะไปบำเพ็ญกุศลต่อที่นั่นนะครับ ส่วนการที่จะมีการประชุมเพลิงหรือว่าฌาปนกิจเมื่อไหร่นั้น ก็ขอให้ท่านติดตามข่าวสารนะครับ ของคุณสันติ ดวงสว่างต่อไปครับผม
Likaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ
Asaṅgaho saṅgahitaṃ.